ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่กับผม Nkoopper Channel วันนี้นะครับเราจะมารีวิวคลังของเรากัน ซึ่งมันก็ไม่มีอะไรมากนะครับ
เชื่อในปาฏิหาริย์
ตอนนี้นะครับก็ลืมบอกครับฝากกดติดตามพี่ชายผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ วันนี้อาจจะพูดไม่ค่อยอะไรหน่อยนะครับ เหนื่อย เฮ้ยง่วงด้วย <laughs> นี่นะครับไปที่ตัวละครก่อนเลยครับ
เชื่อในปาฏิหาริย์เชื่อในตัว
มีโคโน่ โจตา ฮันยาโตะ แล้วก็ไล่ตามเลยนะครับ ทุกคนดูชื่อเลยครับ ส่วนใหญ่จะสายฟรีครับ <laughs> ตอนนั้นไม่มีครับ เอ้ย ตัวอันนี้ตัวละครอะไรวะเนี่ย
I'll find them.
ทุกคน อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้ผมไม่รู้นะ อันนี้ตัวละครใหม่หรือเปล่า อ๋อ อันนี้ ด้วย
Responsibility is on my shoulder.
อืม ขยับมือเต็มเงินไว้เลยนะครับ ผมไม่มีเงินฮะ มันที่หมวกครับ การแต่งตัว มีประมาณนี้ฮะ มีเยอะมาก ส่วนใหญ่ก็ฟรีทั้งนั้นครับ นี่ อันนี้นะฮะ ไม่ต้องงงหรอกครับว่าได้มายังไง ก็คือได้มาฟรีครับ แบบว่าการไปสุ่มอะไรแบบเนี้ย หน้าครับ อันนี้ก็ได้ฟรีฮะ บัตรฟรีทั้งนั้น เนี่ยฮะ ไล่มาเลยฮะ เดี๋ยวอันนี้ตัวผู้ชายก่อนนะฮะ อันนี้หน้าฮะ อันนี้ภูมิใจนำเสนอเลย ไปสุ่มตอนนี้เขาแจกฟรีอ่ะ เออเนี่ยฮะ ได้มา เนี่ยอันนี้ก็ได้นะฮะ เออ ได้มาเยอะเลย แล้วก็เสื้อครับ มาทันตอนซีซั่นหกมั้ง แต่ตอนนั้นเล่นไม่เป็นฮะ ก็เลยเล่นแบบว่า ยังไงเนี่ย เล่นแบบ ตอนนั้นยังเด็กอยู่ฮะ ยังไม่ค่อยมีสมองร่ำรู้อะไรมากนะ อ่าเนี่ย มีเสื้อแบบว่า อันนี้เก่าด้วยนะฮะ อืม เดี๋ยวกลับไปใส่เสื้อตัวเดิมก่อน ผมชินฮะ ผมชิน เออ ลืมไปฮะ เดี๋ยวกางเกงก่อนเลยแล้วกัน นี่ครับ อย่างเกงนักเก็ตของชายนะครับ ซึ่งเขาบอกว่ามันเสียตังค์ ผมยังงงอยู่เลยได้มายังไงเนี่ย เฮ้อ ส่วนใหญ่ก็ฟรีหมดเลยนะฮะ นี่ ฟรีทั้งนั้นนะ ผมเติมก็ไอคาตานะอย่างเดียว อันนี้รองเท้านะฮะ นี่เป็นไงครับ ผมบอกเลยนะครับ เป็นคลิปหนึ่งที่ผมตั้งใจจะลงมาก แต่พอลบคลิปไปใช่ไหมฮะ คือมันดาวน์โหลดไม่ได้ นะเออลืมไปฮะ กล่องมีแค่นี้ฮะ บัตรมีแค่นี้ อื่นก็มีแค่นี้ครับ เดี๋ยวเราเอาตัวละครผู้หญิง
เชื่อในปาฏิหาริย์
กันนะฮะ
Who wants to go for a run?
เอาอันนี้ดีกว่า เออ เท่ดีนะนี่ ใครผมขอถามหน่อยนะฮะ ว่าใครรู้วิธีเปลี่ยนสีมันได้บอกคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ เนี่ยฮะ มีผู้หญิงตามนี้เลยฮะ ก็มีหลายตัวครับ ส่วนใหญ่ก็ฟรีทั้งนั้นนะครับ ฟรีทั้งนั้นนะครับ มีแว่นมีอะไรไล่ไปเรื่อยเลยนะครับ นะครับ ตามคอนเซปต์ครับ สายฟรี เยอะครับ เรียกว่ากึ่งสายเติมนิดนึง อืม อันนี้ซีซั่นหนึ่งมาเลยนะ เขาเขียนว่าฮีโร่อีกแต่ผมเรียกฮีโร่อีกเดี๋ยวจะเชื่อ นี่เสื้อแบบว่า ของฟรีทั้งนั้นนะครับ อาจจะมีเสื้อที่ไม่ฟรีอยู่แต่ ก็น่าไม่รู้นะฮะ อันนี้ ไม่รู้ของฟรีไม่ฟรีนะฮะ ไอพวก เนี่ยครับกางเกงเนี่ยครับ มีคนนึงขอมานะครับ แต่ผมไม่เห็นความคิดเห็นนะ เห็นแค่ในการแจ้งเตือนครับ หือ อ๋อ ชุดนี้ผมเติมเอาฮะ มันก็ไปสุ่มแล้วก็ได้มา เออ แต่ไม่ดีใจนะ เสียใจมากกว่า จริงๆตัวนี้นะฮะ เป็น เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนี้ใครไม่รู้ครับ ปิดไป อันนี้เซต อ๋อ อันนี้เขาแจก มีคนเคยแจกฟรีหรือเปล่า อันนี้ จี เอ็ม น่าจะเคยแจกฟรีมั้งฮะ รองเท้าตามนี้ครับ อันนี้เหมือนเดิมครับ ทีนี้ครับเป็น คอลเลกชันนะฮะ มีท่าแค่นี้ครับ รู้ไหมครับท่านี้ได้มาอย่างไงครับ เพชรฟรีฮะ เพชรฟรีจากตอนที่ไปเล่นกิจกรรมอะ แล้วทีเนี้ยก็เรามาสุ่มห้าสิบเพชรเพิ่มดวงฮะ เพิ่มดวงได้จริงฮะ แต่คนอื่นไม่เป็นนะ โอ้โห เขาเรียกว่าคนมีดวง มีแค่นี้ครับ แอนิเมชันไม่มีครับ ถ้ากลายเป็นก็มีแค่นี้ฮะ กระเป๋าสะพายไม่ทันซีซั่นแรกนะฮะ ไม่ได้เติมด้วย แล้วก็เนี่ยครับ มีเยอะเลยครับ นี้ก็เติมครับ ของเติม พาหนะก็ตามนี้เลยครับ ของฟรีทั้งนั้นนะ ผมไม่เอาเติมหรอกนะ นี่ ของฟรีเยอะครับ ฟรีทั้งนั้นนะครับ มีแอร์บอร์ดอันนี้ ร่มชูชีพมีแค่นี้ครับ ของฟรีเยอะเลยครับ <laughs> มันบอกว่าผมทันตอนซีซั่นแปด แต่ผมว่าน่าจะช้า ช้ากว่านั้นเพราะว่าผมเพิ่งแบบว่า ยังไง เทศกาลฤดูหนาว สองพันสิบเก้า เฮ้ย คริสต์มาส สองพันยี่สิบ นี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตห้าก่อนนะครับ ห้องนั้นผมว่าน่าจะไม่มีละ นี่ครับ ซีซั่นแปด คือน่าจะมาทันซีซั่นเจ็ด ซีซั่นหกมั้งครับ นะครับ ไล่ไปเรื่อยเลย โอ้โห มาตอน สองพันสิบแปด ประมาณกลางปีฮะ เพราะตอนนั้นหาไม่รู้ชื่อเกม ถามพี่ก็จะรู้เรื่องนะ เออ เออ อันนี้เพียบเลยครับ อันนี้มันได้มาไงไม่รู้ครับ อันนี้ก็สมัยยุคแรกนะครับ ใครทันคอมเมนต์บอกเลยนะครับ นี่ ใครมีนะฮะ เดี๋ยว อันนี้ ไอเขาเรียกว่าอะไรอะ เนี่ยครับปกโปรไฟล์อะนะ แล้วก็ตรามีทั้งหมดนะฮะ เอามี เออ คู่หู คู่หู ลืม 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 มีตามนี้ฮะ ก็มีแต่ล็อกครับ เดกิ ตั้งชื่ออะไรดีทุกคน เอาเป็น โอเคฮะ เอาชื่อนี้แล้วกัน <laughs> โอ้ย อืม คำต้องห้ามนะทุกคน เฮ้อเฮ้อเฮ้อ คิดอะไรเรื่อยเปื่อยนะ เออ ไม่ต้องตั้งแล้วกัน มีนี้ นี้ แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็ชิบะ แมว อืม เนี่ยฮะ แล้วก็แพนด้า อาวุธไม่เยอะ เอ้า ไปกดอะไรตรงนี้เนี่ยดู เออจะเชื่อ ครั้งอาวุธนะทุกคน นี่ นี่ แค่นี้ฮะ ไม่ต้องเลื่อนไปไหนเยอะหรอก นิดเดียวสกายก็เลเวลหนึ่ง เออกอซ่ามีนิดเดียว ฟาร์มัสมีนิดเดียว เอ็มแปดเลือกสกินนี้ โอ้ย น้อยฮะ อืม มีแค่นี้แหละครับ อันนี้ฮะ ได้มาฟรีเหมือนกัน นอกนั้นไม่มีฮะ <laughs> แต่อันนี้โคตรดีใจเลยนะทุกคน ได้ปืนเนี่ย เออ เอ็ม จี เอ็ม จี นะฮะ วี เอส เอส ได้มาเมื่อกี้ ไอตอนอาทิตย์ที่แล้วหรือมั้งฮะ เอ็ม พี สี่สิบ เดี๋ยวอันนี้ ระยะแสงเอออันนี้ อันนี้มี อันนี้มีอยู่ อันนี้ของฟรีนะ ลูกซองไฟครับ สุ่มกล่องเดียวได้กล่องฟรีซะด้วย เออ ใครมันจะดวงดีขนาดนั้นนะ นี่ ซองไฟนะฮะ ไม่ได้หลอกลวงอะไร โอ้โห แล้วก็สเปซนะฮะ อันนี้ไม่เอาฮะ ความเร็ว reload มันก็ดีนะ แต่มันก็ใช้ได้ฮะ แต่เอาเยอะดีกว่า ตอนนั้นไม่มีฮะ sniper อันนี้ไม่ อันนี้ผมไม่แนะนำให้ใช้นะฮะ ใช้ damage สองดีกว่า เพราะส่วนใหญ่เรายิงโดนส่วนคอหรือส่วนขานะฮะ ตอนตัวมันก็ยากอยู่ มันยากนะฮะ ขาไม่มี แบบว่าไม่มี skin อันนี้ไม่มี skin ไม่มี ยู เอส บี ไม่มีฮะ Research มี จี สิบแปด มีครับ แต่ว่า ยังไงอะ จี สิบแปด พี่ผมเรียกเกาะสิบแปด ไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่า แล้วก็อันนี้ไม่มีฮะ ไอ เอ็ม หนึ่งแปดเจ็ดสาม นี่ เอ็ม ห้าร้อย มีฮะ ของฟรี อันนี้ไม่มีฮะ อันนี้ไม่มี อันนี้ไม่มี ฮะ นะครับ ก็มีเยอะอยู่นะครับ ของฟรีฮะ นี่คาตานะภูมิใจนำเสนอฮะ เสียตังค์ร้อยแปดสิบ นะฮะ อันนี้ไม่มี หมัดก็ไม่มีฮะ ระเบิดมีแค่นี้ วอลมีแค่นี้ นนนั้นไม่มีอีกแล้วครับ แล้วก็ขั้นขั้นสูง อันนี้มันไม่โชว์ทั้งหมดนะฮะ เลเวลห้าสิบเก้าเพราะไม่ค่อยได้เล่น เอ้ย คนกดไลค์สองพันยี่สิบสาม การบันทึกผมไม่รู้นะฮะ อ๋อ มีนั้นอยู่ มีให้บันทึกอยู่นะฮะ อย่าลืมมาดูบันทึกได้นะฮะ นะครับ เห็นไหมครับ บันทึกเกม ในวงเล็บเมื่อโปรด เปิด ใช้งานอาจเกิดการแหลกหรืออาการไม่พึงประสงค์ต่อการเล่นได้ แล้วก็ปิดไปฮะสำหรับใครที่ ไม่ค่อยเจอโปรนะฮะ เออเฮ้อ อ้าว เดี๋ยว นะครับ <laughs> อันนี้ คนนี้ชื่อตองนะฮะ เออ เล่นอยู่ซะด้วย อันนี้เป็น เรียกว่ายังไง เรียกน้อง มันน้องดีไหมก็ไม่ควรนะฮะ อยู่ป สี่เหมือนกันเป็นญาติกัน นะครับ นี้มารีวิวรหัสนะครับ เราไม่ได้มาพูดเรื่องอื่น อันนี้แค่ที่ผมอยู่ฮะ เห็นว่าแคนที่เนมรออีกอย่างไกลฮะ อันนี้ผมไม่ต้องเลือกหรอกฮะ ยังไงก็ไม่มีอะไรสุ่ม อันนี้นะฮะ สุ่มไปแล้ว ใครดูคลิปนี้เบื่อ คอมเมนต์ฮะ คอมเมนต์เลย โอเคนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับ รหัสของผม ผู้สลึมสลือนะฮะ ก็ง่วง โอเคครับ วันนี้ก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ